แล้วก็สวัสดีครับพี่ยาครับสวัสดีครับเอฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี นะครับนะเห็นไหมพี่ยาเริ่มเป็นงานแล้วมาถ่ายบ่อย โอ้สะพายมีดด้วยเหรอ <laughs> มาวันนี้มา
งูน้องไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวพี่จะมาปื้อ
วัน วันนี้มาสะพายมีดมาเนี่ยโอ้โห
ตัดดอกไม้ไง
ไปตามน้อง
คุยกับคุยกับนางเอกนานน่ะพี่พี่ยาสะพายมีดมาเลย โอ้แป๊บเดียวดูมืออาชีพมา มืออาชีพมานะครับ แป๊บเดียว เมื่อวานผมว่าจะมาแล้วผมง่วงนอนมากเลย
เมื่อวานก็เก็บเมื่อวาน
ไปไปซื้อไปซื้อส้มตำตอนเช้ามาว่าจะกินลงหัวนอนนู่นว่าได้ตื่นกินอีกที
เมื่อวานนี่เกตสามสิบโลทำไมไม่มา
เมื่อวานเก็บสามกิโล
ได้ได้กินตื่นกินส้มตำไอตอนบ่ายสองอ่ะโอ้โหกินไม่รู้เรื่องรสชาติเลย ลมแรงนี่มันทำให้ยอดเหนียวไหมพี่ยา
ใช่รู้เลยยอมไม่ค่อยสวย
มันมันเหนียวเลยมาปกติผมมาเก็บเนี่ยมันจะเปราะมากเลยอ่ะอันนี้รู้สึกจะดึงแบบเหนียวเหนียวยังไงไม่รู้
เดี๋ยวว่า ลมไปแล้วเนี่ยยอดสวยมากตอนนี้
อืม แต่ ลมไม่มีลมนี่จะเปียกมันได้ฮะ
เย็ด มันมีเรื่องก็เปลี่ยนมาก ตอนนี้ยอดสวยมาก
ไม่มีลมจะ
รุนเลยแล้วก็ย่อให้หมดเลย ตอนนี้รุนรุนเลยมากแล้วก็ย่อมือแม่ไงย่อแม่หมดเลย
อ๋อยอดไหม ลมแรงนี้ทำให้ยอดไหม ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็ย่อแม่แล้วก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
อ๋อ
ย่อไม่สวย
ยอดไหมเนี่ยทำอะไรไม่ได้ปล่อยอยากไหม้ปล่อยให้มันไหม้เลยใช่ไหม
ลุนัด ลุนัดสิวแล้วบ้านลุละลุนัดเยอะเหมือนแม่แม่แล้วก็ลุละเลยลุลุนัดเยอะ
รดน้ำเยอะ กล้วย
ได้สิบโลไหม
ตัดไหมพี่
เออ
นะ
พี่ยาตัดไปไหมเนี่ย
นี่ แต่ตอนนี้ตอนนี้จะกลอสวิตาดิ
เดี๋ยวค่อยตัดใช่ไหม
ไม่ตานี่แหละไม่ตาไปไหนหรอกนก
เดี๋ยวนกกินหมด
นกกินหมดฮะ
ได้สิบโลไหม
เออ แต่แต่แต่ใครจะกลอสวิตาดิ
วันนี้ พี่ดาวต้องเก็บยี่สิบเอ็ดกิโลผมสั่งด้วยหนึ่งกิโล ผมจะเอาไปต้ม
โอเควะ
กินน้ำพริก
มาตัวเรากินซูไปแล้วเลย เนี่ยกินซูไปเนี่ยอร่อย
กินสดๆน่าจะอร่อยอยู่ยอดอวบๆขนาดนี้
กินซูไปเนี่ยเนี่ยกินกับกินกับ ปัดเช่าเลย ปลากระดาษดาด
พี่ยา น้ำเยอะอย่างนี้ลงหาปลาบ้างไหมเนี่ย
โลอยู่
ได้ไหม
เด่นเมื่อกี้สารโล
ปลานะ
ปานี
ไปไปลงที่ไหน
ฮัลโหล
พี่ยาลงตอนวันไหน
รถต่อเย็นนี่แหละ
วันเย็นๆลงทุกวันไหม
หมดตัว
วันอาทิตย์ลงไหมเนี่ย
โล
เดี๋ยวถ้าว่างเนี่ยผมจะมาถ่าย
อะไร
มาถ่ายพี่ยาลงปลา ต้องตรงกับ
โอ้มาแต่โดนปลาได้ไงวะโดนโดนโดนตำรวจจับ
ฮะ โดนตำรวจจับ
<laughs>
ยี่
ตอนนี้ไม่จ่ายแล้วเขาป่วยแล้ว เขาป่วยอ่ะ
อ๋อ อ่างยังไม่เปิด
เบื่อแล้ว
เปิดเดือนไหน
อืม
เปิดเดือนไหน
เบื่อ สอสาเดินแล้วมาสอเดินแล้วมาเขาปีเขาปีสาเดินเอง
เขาปิดไอ้ช่วงปลามันวางไข่ไม่ใช่เหรอ
เขาปีให้ให้เก็บให้ปลาขาย
อืม
เขาปีสาเดินเอง เขาเปิดแล้ว ตอนนี้เปิดแล้วเปิด
ผมไปซื้อแหมาผืนหนึ่งผมได้ปลานิลตัวเดียวเองแล้วผมก็เก็บยาวเลย
แต่แค่เมื่อกี้สาโล
<laughs>
แต่อีแต่แค่น้องหมดเลยประมาณห้าโลเนี่ยตีกันมาเลย อันนี้หมดเลย
ตัวใหญ่ไหมพี่
ตัวแค่นี้แต่แค่แต่ซี
อ๋อ
ที่โซซียังไม่ได้โล
สมัยแต่ก่อนเนี่ย เวลาฝนตกใหม่เนี่ย พวกผมมาหาเนี่ย ได้ปลาตัวเท่าบ่อรถอ่ะ มันมันขึ้นมาวางไข่น้ำตื้นๆแล้วเขาเอาแหหวานเอา
ปลาช่วยเนี่ยโปโตเยอะแล้ว
ใช่
รู้แฮเห็นเอาไว้แล้วเยอะแยะปลาช่วย
ก็ดูกันเพลินๆยาวๆไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปแกล้งถามแม่ค้าอยู่ตลาดนัดอีก ผักกูดนี้ซื้อมาจากไหนครับนั่นเดี๋ยวเขาจะบอก ไปเก็บในธรรมชาติค่ะ <laughs> ที่ไหนได้ ผมนี่แหละตัวพ่อเดินเที่ยวสวนผักกูดเลยว่างี้ เห็นแต่ยอดอยู่ตลาดรู้แล้วว่ามาจากมาจากไหน
แต่ละจะละชาก็มี
<laughs>
แต่ละเยจะละชาได้มีอยู่แต่ละโช เขาคือบ้านเราแหละ เข้าไปแค่สิโลสิโล
โอ้พี่ยามาแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้ว ได้สิบแล้วมั้งเนี่ย
อย่ายังไม่ยังไม่ได้เดินไปตาคุยเขา
เอาล็อกนี้เก็บแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ตาคุย
อ๋อตัดกล้วยอ๋อเดี๋ยวไป พี่ยาตัดกล้วยนะครับ กล้วยหอม กล้วยหอม เอ้ย โอ้โหกล้วยก็สวยนะครับเนี่ย มาเจอต้นมดแดงแล้วมั่งนี่ สะเดายังไม่ออกอีกเนาะ สะเดายังไม่ออกดอก
เรายังไม่ออก โอ้ยออกแล้วก็ไม่ไหวแล้ว หมดเดือดตีเลย
<laughs> มดแดงเยอะนะ
เยอะ
มดแดงหวงสะเดาเขามีนะมดแดงหวงมะม่วง กลับไปกินที่บุรีรัมย์ก็ได้
ตัวนี้มันมีหมดอะ มีแต่หมดดาดา
ต้นมีมดแดงลองเอามดดำมาใส่อะ มดแดงตายเรียบ
หรือว่าเอามาใช้หมดดาดีกว่า เนี่ยหมดดาเนี่ยมีลายเนี่ยมีลายตัวนี้ได้
นั่นแหละมดดำตัวนี้มันฆ่ามดแดง เนี่ยยอดอย่างนี้มันเป็นมันเป็นอะไรอะพี่ มันเป็นขนหรือว่ามันเป็นอะไร เนี่ย
ตัวนี้ปีน้อง
เป็นหนอน อ๋อถ้ายอดอย่างนี้เป็นหนอน
เป็นน้อง แต่ว่าไม่ใช่น้องเมื่อกี้น้องกินแล้วน้องไข่หรือเปล่าไม่รู้ยังไม่สวย
อ๋อหนอนไข่ ก็เป็นหนอนก็ปล่อยให้เป็นไปครับ เพราะ <laughs> เป็นอะไรครับ
หมดเยอะ
เป็นอะไรครับ โดน <laughs> เมื่อกี้ผมมันเต็มตัวเลยเดินไปใต้ต้นไอ้นั่นอ่ะ
ตัวนี้มาฉีดยาข้างหนึ่งไม่ได้ฉีดยาแล้วโอ้โห หมดเลยตีเลย เขาอยู่ตัวแม่เนี่ยตัว ตัวลูกละ
เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยอดมันเหนียวเหนียวนะพี่วันนี้
ฮะ
มันมันเกี่ยวกับลมหรืออะไรไหม
โลแลโลแล
ลมแรงใช่ไหม ปกติเนี่ย
ลมมันเลยยอดสวยมาก
ปกติเนี่ยแบบเปราะมากเลยนะ เท่าที่เคยมาเก็บที่สวนที่นี่นะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่ามัน จะเหนียวเลยนะ เก็บมาเม็ดหนึ่งก็จะเปราะเม็ดหนึ่งนะครับปกติ
เขา มีแต่เขาบุพภาคนเนี่ยเขารู้อยู่ไงปุ๊บรู้แล้วเราก็เขารู้อยู่เขารู้แล้ว
เนาะ <laughs> นี่นะครับ พี่ยาเป็นคนดูแลครับก็ รู้ วิธีการดูแลรู้อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ
เนี่ยมันก็รู้สึกว่า ให้นกกินให้นกกิน
นกกินมดสุกมะละกอ
สุกแล้วก็นกกิน ได้บดด้วยไง
ได้บุญด้วย <laughs> พี่ยาสายบุญอีกแล้ว
ให้นกกิน ที่ก่อนนมมาพี่ไอพี่ไอเยตัวตัวตอนนี้ไม่ยิไม่ยินแล้วหรอก
<laughs> พี่ยาบอกว่าแต่ก่อนนกมากินเนี่ยพี่พี่ยายิงทุกตัวแต่ทุกวันนี้ไม่ยิงแล้ว ยิงมันบาปให้นกกินแล้วได้บุญพี่ยาบอก อาหารการกินเราเยอะแยะเนาะไม่จำเป็นต้องยิงนกมากินหรอกเนาะ เยอะ
โอ้ย
เจอรังมันเมื่อกี้นี้ ถ่ายคลิปวันนี้ผมจะโหลดได้ทั้งเดือนนะ แต่ผมจะถ่ายเก็บเยอะ
ที่ก่อนนู้นจะปูนมาแกได้แล้ว
ๆเก็บขายยังที่ปลูกใหม่อะได้เก็บยัง
แกได้แล้วตอนนี้
แต่ยังไม่ได้เก็บ
ยังไม่ได้แก จะแกอยู่วันนี้แล้ว
เก็บวันไหน
วันไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าละ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเข้าไปรีวิวสวนใหม่ สักคลิปหนึ่ง
อุ้ย
<laughs>
กินหมดแล้วปูมาเลยแล้วก็มีนามีนาด้วยกันละ
ไอตอนฝนตกหนักๆเมื่อกี้ยอดสวยไหมพี่เดะพี่ยา
พักปูเนี่ยพอตัวเยอะก็ยอมไม่สวย
ยอดไม่สวย
ยอมมันก็ ยอมมันก็คือ เนี่ย
อ๋อ
เด็กเวลาเด็กเราใช่ป่ะ
ใช่
เด็กเราก็รู้นะตัวตัวน่ะ รู้มาเลยใช่ป่ะโอ้สวยมาก
อืม
ยอดคือยอดก็สวยยอดคือก็เร็วด้วย
พี่พี่ยาบอกว่าผักกูดเนี่ย ฝนตกเยอะมากยอดก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ
ยอมมันก็คือปวดตัวเยอะแล้วก็ยอมมันก็
แต่ถ้าถ้าแดดแรงๆใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วเนี่ยโอเค
แดดแรงๆแต่เราให้น้ำใช่ไหม
แค่นั้น
แดดแรงๆแต่เราให้น้ำแล้วก็ ลมไม่แรง
ตอนนั้นยอดสวยมาก
ยอด สวยแล้วก็ขึ้นเร็วมากใช่ไหม
คือเร็วมากสาวะเนี่ยโอ้โหสาวะเยอะแยะ
โอ้ สามวันเยอะแยะเลยอันนี้คือพี่ยา confirm นะครับ ก็คือก็น่าเชื่อถือได้นะครับเพราะพี่ยาอยู่กับผักกูดมาเป็นสิบสิบปีนะครับเพราะสวนแห่งนี้ก็ปลูกขึ้นมา หลายปีแล้วนะ ปลูกตั้งแต่ก่อนผมทำ YouTube อีกตั้งหลายปี
เดี๋ยวละ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาละ
<laughs> โยนทิ้งหมดเลย
แล้วมันจะกี่โยเนาะ ไปเรียนเลย
พอยัง
เดี๋ยวก่อนแถวนี้พอแล้ว
ใกล้ได้แล้วนะ